คนวันนี้มาเล่นขายของกันเด้อ ก็คือว่าหนาวแล้วตอนเนี้ย ตอนเช้านี่ก็คือศูนย์องศานะ แต่ณตอนนี้ประมาณสัก สามสี่องศา หนาวมาก เมื่อวานนะปิ้งไส้กรอกอีสาน ทีนี้ เธอจริงๆเตาปิ้งเนี่ยมันมีหลายขนาดนะที่บ้านนะแต่วันนี้ฉันอยากเล่นเหมือนเล่นขายของเธอ มันได้อารมณ์ เนี่ยแหละวันนี้จะปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นชีสใช่ไหมชีส แล้วก็มี ไส้กรอกให้ลูก ให้ลูกด้วยให้พ่อด้วย ตอนนี้ก็คือว่า ทยอยเอาไอ้ต้นไม้อะเอาเข้าบ้านไปมั่งแล้วนะ อย่างมะกรูดกับตะไคร้อย่างเงี้ย ตะไคร้เขาจะไม่ค่อยทนหนาวเธอ มีอยู่ปีหนึ่งใช่ปะอยู่ๆหิมะก็คือมาแบบ มาแบบกระทันหันน่ะ ไม่ได้เอาตะไคร้เข้าบ้าน แล้วคือปลูกมาสี่ห้าปีนะ จะกินก็ไม่กล้ากิน พอถึงเวลาปุ๊บ น็อกหิมะตายเธอ เสียดายมากเลยอะ แต่ก็ไปร้านเอเชียมาใหม่ ฉันไปซื้อมาใหม่ที่ร้านเอเชียใช่ปะแล้วก็เอามาเพาะแล้วก็ เอาเอามาจุ่มน้ำให้มันรากออกเงี้ย เออ แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่าเอาเข้าไปในบ้านแล้วเดี๋ยวจะให้เธอดูนิดนึง นี่ อีต้นใหญ่นี่ยังไม่ได้เอาเข้านะ แต่ว่าอีข้างในเนี่ยก็คือเอาเข้าไปแล้ว มีตะไคร้แต่เห็นไหม มีตะไคร้มะกรูดเล็กๆ แล้วก็ต้นส้มเอาเข้าไปแล้ว ส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ให้พี่มาเขาว่างก่อนเนี่ยฉันมีต้นกล้วยตรงโน้นจะเอาเข้า มะเดื่อลูก พลับแล้วก็นี่เธอต้นนี้ก็คือมะนาวแล้วปีนี้ออกเยอะมาก พริก พริกเนี่ยปีนี้ว่าไปนะ ก็ เด็ดได้ประมาณสัก ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเม็ดได้เออแช่ฟรีซไปละ ส่วนอีต้นที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะเอาไป เอาไปใส่ถังคอมพอสให้หมดเลย นี่ ปิ้งไส้กรอกไปก่อนเธอ พอมันหนาวนะเธอมันขี้เกียจไปหมดเลยอะ โทษอากาศจริงๆก็ขี้เกียจนะ นี่นะ skill แม่ค้า เดี๋ยวจะเอาอี อีชีสลงไปละ อืมทุกคนชีสก็คือมันมาแบบในกล่องแบบนี้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวแกะแล้วก็ใส่เขามีไอ้ถาดนี้มาให้ด้วยดีมากเลยอะ นี่เธอปิ้งย่างไปแล้วลงไปแล้วจ้า อ่าอาชีพที่ใฝ่ฝันเธอ แม่ค้าปิ้งย่างเธอนี่ ลูกค้าอย่าอย่าแซงคิวนะคะ ไอ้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 เอาไม่กลม เอออุ่น พอมันแบบได้อุ่นๆเธออ๋อสบาย ใครชอบกินชีสมั่งเธอนี่ ไฟไม่ค่อยแรงเลยอะเดี๋ยวมันมีที่เป่าไฟด้วยนะเธอ นี่ที่นี่เขาจะเป็นที่เป่า ที่เป่าลมนะเป็นแบบนี้นะเราจะทำอย่างนี้ คุกมาดาทรินอะปะปะ ดูดิไฟอะ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ลงมาแล้ว เลิศ <laughs> Gib mir bitte. Hallo.
Immer anbrennen. Du bist Matthias?
Ich bin Matthias, ja.
Ja. <laughs>
Gell? Macht Spaß. <laughs>
Wenn du was brauchst, ruf, ne?
Ah, natürlich.
Rufen, ich komme.
Jawohl. <laughs> เพื่อนสามี อ่ะ แวะมากิน แวะมาดื่ม มา มาดื่มมา drink ฉันปิ้งย่างไป ฉันชอบ ฉัน วันนี้ไม่ได้เชิญแขก แต่ว่าเพื่อนน่ะ บางทีก็คือว่าผ่านมาไง ก็คือแวะมาเหอะ ไม่ได้ ไม่มีปัญหาแล้วหรอก อยากจะมากินมาดื่มอะไรก็มา ก็คือว่า ไม่ได้มีสถานที่เที่ยวนะ แถวเนี้ย เอาที่แบบใกล้ๆละแวกแบบห้าสิบกิโลเนี่ย ห้าสิบกิโลได้ไหม ห้าสิบกิโล ถ้าเธอขับรถไปผับ เธอไกลไหม เอาเป็นว่าสัก สี่สิบโลแล้วกันอะ ฉันด้วย มันก็คือไกลไง ไปกลับก็เกือบร้อยโลอย่างงี้ใช่ปะ ฉันไม่เคยไปเที่ยวผับที่ ที่นี่เลยนะ ที่เยอรมันเนี่ย ด้วยความว่าอยู่บ้านนอกด้วยแหละ เพราะฉะนั้นก็คือว่าตรงนี้ก็จะมีห้องแบบ ห้องดื่มอะ เขาเรียก เราเรียกห้องปาร์ตี้นะ ข้างในไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ก็มีเหล้า มีเบียร์ มีอะไรเงี้ยแหละ หนุ่มๆเขาก็มากัน เสาร์อาทิตย์วันหยุดหรือว่าบางทีใครแบบผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่มีปัญหานะ ก็คือฉันก็ ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนสามีจะมาฉันบอกแล้วว่าชวนเพื่อนมาบ้านดีแล้ว ดีกว่าเราไปบ้านเขา ไม่รู้นะ คนอื่นยังไง แต่ แต่ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ อืม เออ มันใกล้ใช้ได้แล้ว เธอดู เธอดู เป็นไง เออ อย่า
Jawohl, Hauptsache wir können feiern.
นะ <laughs> เธอฉันเอาอีสเต็กลงไปแล้วนะ ไฟไม่ค่อยแรงเธอ ช้าๆ เอื่อยๆ ดีละ นี่ เหมือนเล่นขายของตอนเด็กๆเลยทุกคน เออ เออ ไฟไม่ฉ่าเลยอะ เดี๋ยวแม่เป่าหน่อยสิ เอาอีนี่มาเป่าหน่อยสิ โอเค โอ้ย หนาวเธอ ทุกคนตอนนี้จะชิมชีสแล้วนะ นี่ โอ้ย มืดมากเลยข้างนอก ดูนี่เหมือนไม่มืดเนาะ มืดแล้วนะเนี่ย ห้าโมง ห้าโมงสิบห้าโดยประมาณอะ มันนิ่มแล้วอะ นี่ ชอบกินชีสกันไหมพวกเธอ ฉันชอบนะ ฉันชอบกินชีส ว้าว นี่ อืม อร่อย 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 ไม่ยืดนะ แต่ว่าอร่อย อืม กินเผื่อนะทุกคน อืม เหมือนเล่นขายของอยู่คนเดียว <laughs> เมื่อกี้พี่มาออกมาถามแล้วว่าจะให้ช่วยอะไรไหม ไม่ชอบ ฉันชอบเล่นคนเดียว กินเผื่อนะทุกคน เธอฉันวางมันนานไปอ่ะ ข้างล่างมันไหม้อ่ะ โอ้ย เสียดาย แต่ข้างนอกคือแบบดี ทุกคน อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ นี่ว่าจะไม่กินอาหารเย็นแล้วนะ ตอนนี้ <laughs> อ่ะ เธอ อร่อยจริง เนื้อสัตว์ของพี่พี่มากก็จะสุกละ ไหม้ด้วย <laughs> อืม เธอชีสอร่อยอ่ะ อืม ดีอ๋อสเต็กของพี่มาร์กได้ละ ฉันว่าไหม้ไปนิดนึง โอเค Guck mal, so dunkel oder nicht? Hier.
Nee, ist gut. Das ist gut.
นี่นี่นี่ noch ein, noch ein. Da unten.
Alles gut.
Ja?
Na?
Ah, perfekt.
Mama.
อ่า brauchen wir nicht sagen.
Nimm mal, gib mal Herrn
ทุกคน ฉันลาทุกคนไปด้วยไอ้สเต็กสองชิ้นที่เหลือนี้นะ ขอบคุณมากนะ ใครก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาดู ก่อนจะปิดคลิปเธอฉันให้ดูราคาหมูนิดนึงเนี่ยห้ายูสิบเจ็ดเซนนะหกขีดกว่าๆ ถูกไหม ถูกหรือแพง ไม่แน่ใจ มีอยู่สี่ชิ้น อืม อร่อยนะ อร่อยเลย ไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม ราดซอสอะไรทั้งสิ้น เขามีมาให้แล้วเรียบร้อย